สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันใน random ที่ว่า มีคนออกอาการเสียทรงเมื่อได้ยินใครพูดถึงคุณเอ่ยชื่อคุณ ใครกันคะที่ออกอาการเสียทรง เมื่อได้ยินชื่อคุณ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ใครคนนั้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พลังงาน random สามารถรับชมได้ทุกๆสถานะไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ แต่พลังงาน random ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่ง ให้คุณฟังและรับไว้แค่พลังงานที่รู้สึกดีเท่านั้นนะคะ สิ่งใดไม่ตรงใจคุณไม่รับนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ใครกันคะที่ออกอาการเสียทรงเมื่อได้ยินใครเอ่ยถึงคุณพูดถึงชื่อคุณมา ขอดูพลังงานคนคนนั้นเลยค่ะ ขอดูพลังงานใครคนนั้นเลยมา คนที่เสียทรงเมื่อได้ยินชื่อคุณ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ คนคนนี้น่าจะมีสถานะโสดนะ ณ เวลานี้ที่เราเปิดไพ่ เป็น feel ชาว LGBTQ+ ได้นะคะ ขึ้น 9 ไม้ ชาวธาตุไฟเลข 9 เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยค่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยอะไรง่าย Judgment คุณกับคนคนนี้รู้จักกันแล้วในชีวิต เคยพบเจอกันแล้ว อาจจะเป็น feel คนรู้จักเพื่อนอะไรใดๆ เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นคนในที่ทำงาน เป็นคนที่เคยเข้ามาในชีวิตของกันและกันแล้ว ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเคสคู่รักเสมอไปอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็น feel เพื่อนคุณ เพื่อนรุ่นพี่ เพื่อนรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย คนที่ออกอาการเสียทรงเมื่อได้ยินชื่อคุณนะ มาดูต่อค่ะ เป็นชาวราศีธนู คนคนนี้น่าจะทำสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก feel นักสังคมสงเคราะห์ จิตอาสามูลนิธิอย่างนี้ก็ได้นะคะ Judgment เป็นคนที่ทำเพื่อส่วนรวม งานที่ต้องเสียสละให้ส่วนรวม ไพ่ Temperance ขึ้นทำสายเกี่ยวกับขนส่งได้นะคะ Export Import ทำเกี่ยวกับโกดังสินค้า Air Cargo Shipping อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ นำเข้าส่งออกในประเทศต่างประเทศได้หมดนะคะ พลังงาน 5 ไม้ เป็นคนที่เคยปะทะคารมกับคุณ เป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณ 5 ไม้ได้ทั้งสายญาติ ไม่ญาติสิ ต้องเป็น feel เพื่อน เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่อาจจะมุมมองทัศนคติเคยขัดกับคุณ มีประเด็นกับคุณนะคะ พลังงาน 5 ไม้เนี่ย เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณแน่ๆ มีปัญหา มีประเด็น คนที่เสียทรงเวลาได้ยินชื่อคุณนะ Four of Wands พลังงานแรนดอมนี้เป็นไปได้ทั้งคนที่เคยเป็นแฟนเก่าคุณ แล้วก็คนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วอ่ะ แต่ไม่มีสถานะกับคุณผู้อ่านตีให้สองกรณีนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้น Four of Wands ไพ่ขึ้นนะคะ King of Pentacles คนคนนี้มีความอาวุโสกว่าคุณ คนคนนี้ทำเกี่ยวกับนายหน้า ทำเกี่ยวกับที่ดิน ทำเกี่ยวกับคอนโดหมู่บ้านจัดสรรได้หมด พลังงานนะ เป็นคนมีตังค์ใช้คำนี้เลยค่ะ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็มีที่ดินเยอะ เป็น feel ของคนที่มีทรัพย์สินด้านที่ดินเยอะ ขึ้น King of Pentacles เนี่ย เป็นคนมีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ โอ้หนึ่งไม้เป็นคนเก่งเรื่องงาน หน้าที่การงานดีประสบความสำเร็จ โปรไฟล์อย่างนี้น่าจะไม่โสดนะคะ เอาจริง คนที่แบบเสียทรงขออนุญาตนะคะ เสียทรงเมื่อได้ยินใครพูดถึงชื่อคุณ ผู้อ่านตีหน้าไพ่ให้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะตรงกับชีวิตจริงของใครบ้างนะคะ โอ้ Two of Cups คนคนนี้รักคุณ คนคนนี้รักคุณนะ เป็นไปได้นะคะ ถ้าในอดีตคุณเคยมีคู่ถึงขั้นแต่งงาน ถ้าตามหน้าไพ่นี่คือพิธีแต่งงาน คนคนนี้เป็นแฟนเก่าคุณได้นะ ถ้าคุณเคยแต่งงาน แต่ถ้าคุณยังไม่เคยมีคู่ ยังไม่เคยแต่งงาน คนคนนี้ก็คิดกับคุณไกลถึงขั้นแต่งงานกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณ อยากให้คุณเป็นคู่ชีวิตตามหน้าไพ่เลยค่ะ คิดด้วยแล้วก็ feel แบบอยากขอคุณแต่งงานเลย คนคนนี้รักคุณนะ แสดงว่าที่เสียทรงเนี่ยเพราะว่าหวั่นไหว หวั่นไหวกับความเป็นคุณ หรือยังไม่ได้มาสารภาพรักกับคุณ หรือกลัวคนอื่นจะมาจีบคุณตัดหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยออกอาการเสียทรงนะ มา คนคนนี้น่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องงาน เป็นคนที่อายุน่าจะเข้าเลข6แล้วนะคะ เป็น feel ของคนใกล้เกษียณอะ55ถึง60 65 55ถึง65อะ feel พลังงานคนจะเกษียณ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว จะรับราชการหรือส่วนตัวได้หมดนะ ไพ่หกไม้นี่ก็คือความสำเร็จในเรื่องงาน เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้ว ในสายงาน บางคนก็เกษียณแล้วเป็นไปได้ คนคนนี้นะ อยากมาหาคุณมาก อยากเดินทางมาเจอคุณ อยากมามอบถ้วยใบนี้ให้คุณ คือจะมามอบความสำเร็จให้คุณ แสดงว่าพวกคุณอยู่ไกลกันนะเนี่ย อาจจะอยู่ใกล้แต่ก็ไม่ใช่ว่าใกล้แบบรั้วติดกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่กันคนละพื้นที่อะ อาจจะอยู่จังหวัดเดียวกันคนละอำเภออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ พลังงาน Six of Wands เป็นไปได้นะคะว่าเป็นคนเก่าคุณนะ ผู้อ่านตีให้แรนดอมนี้นะ เป็นทั้งพลังงานคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งไม่มีสถานะแล้วก็เป็นได้อดีตคนรักเก่าคุณ ถ้าคุณเคยแต่งงานนะ หรือคุณยังไม่แต่งงาน คนคนนี้ก็คิดกับคุณถึงขั้น อยากจะมีพิธีกับคุณเลยอะพลังงาน ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่า คิดกับคุณไกล แล้วคนคนนี้ก็ดูเป็นคนมีความพร้อมในเรื่องหน้าที่การงานฐานะ มีความมั่นคงเลยล่ะ มีความมั่นคงมากๆ คนคนนี้เคยปะทะคารมกับคุณ เคยขัดแย้งกับคุณ อาจจะไม่ใช่คำพูดที่รุนแรงนะ แต่ว่าก็อาจจะทำให้เป็นเหตุให้พวกคุณ เลิกคบกันในฐานะเพื่อนเลยก็เป็นไปได้ ขอดูไพ่เพิ่มดีกว่าค่ะมา ขอดูไพ่ของคนที่ออกอาการพอได้ยินใครเอ่ยชื่อคุณ คนโสดแน่เลย คนคนนี้เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายเป็นชาว LGBTQ+ ได้นะคะ ขึ้น Nine of Cups คนคนนี้รักตัวเองมากนะ รักตัวเองมาก รักตัวเองแต่ก็อยากได้คุณมาอยู่ในชีวิต เป็นพลังงานเหมือนคนที่แบบอยากจะหาใครอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ในช่วงที่แบบอาจจะเบื่อและกับการที่แบบเป็น feel คนคุยตอนนี้อยากได้ตัวจริงอะไรเงี้ย ซึ่งก็เล็งคุณมานาน ซึ่งก็มองคุณมานาน ซึ่งก็แบบว่า ดูคุณมารู้จักคุณมานานเงี้ย รู้จักคุณมายาวนานแล้ว แล้วคุณก็มีอะไรที่แบบโดนใจที่แบบ เป็นคนที่ใช่ในระดับหนึ่งอะคนคนนี้อาจจะไม่ได้ตั้งสเปคอะไรไว้สูงนะคะ พลังงานนะ เป็นคนที่ผิดหวังจากความรักเดิมๆ ซึ่งตัวเองเคยมองว่าเลือกดีแล้ว คัดดีแล้ว สแกนดีแล้ว แต่พอวันเวลาผ่านไปมันกลับรู้สึกว่าไม่ใช่ ความรู้สึกตอนแรกกับปัจจุบันมันดูขัดแย้งกัน ณ เวลานี้คนคนนี้ดูเป็นคนไม่มีความสุข ทั้งๆที่ชีวิตมีครบทุกด้านนะ เป็น feel ของคนรู้สึกผิดหวังค่ะ เนี่ย ผิดหวัง เป็น feel ของคนที่แบบ ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยก็ทำนมหก รีดนมมาแล้วนมหก เสียไปโดยใช่เหตุ เพราะความไม่ระวังของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มองผิด คาดการณ์ผิด วิเคราะห์คนผิด ประเมินคนผิดอย่างนี้ก็ได้นะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ ออกอาการมากนะ เวลาใครพูดถึงคุณ เป็นชาวราศีกุมได้ คนคนนี้ทำสายเกี่ยวกับก่อสร้างได้นะคะ ถ้าคุณยังนึกไม่ออกนะ แต่มองหน้าไพ่ไม่ใช่ น่าจะเป็นเจ้าของนะ หรือไม่ก็หุ้นส่วน มีหุ้นส่วนในธุรกิจก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นเจ้าของเองก็ได้นะคะ พลังงาน เป็นคนที่ ชอบอยู่กับตัวเอง ชอบอยู่กับธรรมชาติ พลังงานคนคนนี้น่าจะชอบท่องเที่ยว ชอบไปเที่ยวแนวแบบภูเขาแม่น้ำตามหน้าไพ่เด็กนี้เลยนะคะ มีความลังเลนะช่วงเนี้ย ใจหนึ่งก็อยากมามอบความรักให้คุณเนี่ย เพราะว่าขึ้นหกไม้เนี่ย อยากเดินทางมาหาคุณ เพราะว่าความรู้สึกที่มีให้คุณมันเต็มเปี่ยม มันคือความรัก แต่อีกใจหนึ่งก็ลังเล ลังเลเพราะอะไรอ่ะ มาดูกัน มา เปิดไพ่ต่อเลยค่ะ มันต้องแสดงออกถูกไหมคะ ถ้าคุณลังเลแล้วจะรู้เรื่องได้ไง ถูกไหม คุณต้องกล้าแสดงออกนะ โอ้ มีตัวเลือก คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยความที่โปรไฟล์ครบ โปรไฟล์ดีในระดับหนึ่งอะค่ะ มีพร้อมทุกอย่างแล้วอะขาดแค่คนรู้ใจ แล้วก็มีคนพยายามจะเข้าหาคนคนนี้เยอะด้วย พลังงาน เหมือนจะปลีกตัวออกมาหาเวลาว่างมาหาคุณไม่ได้นะ ด้วยความที่โดนล้อมหน้าล้อมหลัง อาจจะเป็น feel หนุ่มเนื้อหอมสาวเนื้อหอมอะไร แต่ในใจมีแต่คุณนะ ไม่ว่าใครจะมาหยิบยื่นอะไรให้ หรือแม้กระทั่งเป็น feel ของคนที่พ่อแม่หาคู่ให้อย่างเงี้ยก็ไม่ถูกใจ เพราะใจอยู่ที่คุณไง ไพ่มันขึ้นนะคะ เหมือนยังหาเวลาที่จะมาเจอคุณไม่ได้ หรือจะหาคำพูดจะมาพูดมาขอคุณเป็นแฟนมาขอคุณแต่งงานไม่ได้ feel ประมาณนี้นะคะ The Emperor เป็นคนรับราชการได้นะคะ คนคนนี้มี power นะ โปรไฟล์ดีมากเลย รับราชการเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับโกดังเหล็ก อลูมิเนียม อะไรพวกนี้ได้หมดอะธุรกิจทุกอย่างอะค่ะ เป็นคนมีตังค์อะเป็นคนมีบารมีด้วย มีอำนาจ มีบารมี มีลูกน้อง บางคนก็ทั้งธุรกิจส่วนตัวแล้วก็รับราชการ ราชการนี่สายการเมืองเลยนะ พลังงาน The Emperor เนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่ก็เป็นคนที่ น่าจะมีความต่างกับคุณด้านอายุมากนะคะ คนที่ออกอาการเสียทรงเวลาได้ยินใครพูดชื่อคุณเนี่ย เป็นคนที่คุณรู้จักแล้วในชีวิตอะพลังงานค่อนข้างชัดนะ ดูแล้วก็เป็นคนที่มีครบทุกอย่าง แต่ขาดอย่างเดียวคือคนรู้ใจ ขาดอย่างเดียวคือคนที่รู้สึกว่าทำให้ใจฟูอะรู้สึกแบบว่าทำให้อมยิ้มได้ น่าจะเป็นพลังงานที่คุณนะ พลังงานตรงนั้นน่าจะแบบ คือเหมือนกับว่าชีวิตอะมันมีทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็อยากจะหาใครมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนคนนี้ อายุประมาณนี้นะคะ มันเป็น feel เหมือนคนที่แบบว่าขอใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอะ กับคุณ กับคนที่แบบว่ามีความรู้สึกคลิก กับคนที่มีความรู้สึกแบบว่าถูกชะตามากๆ ในอดีตคุณกับคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันเลย แต่คนคนนี้น่าจะเป็น feel ของ คนที่มองคุณมานานแล้ว คนที่เห็นคุณสู้ชีวิต คนที่เห็นความเป็นคุณ คนที่ชอบชื่นชอบอะไรอะไรในตัวคุณหลาย ๆ อย่าง แต่อาจจะไม่กล้า เพราะเวลานั้นคนคนนี้น่าจะไม่โสด พลังงาน แต่ตอนนี้เหมือนคนคนนี้เคลียร์ตัวเองได้ เคลียร์คนอื่น ๆ เคลียร์ คู่ของตัวเอง ซึ่งอาจจะจบกันด้วยดีหรือจบไม่ดีหรือเพราะอะไรก็ตามอ่ะ เพื่อที่จะมาชัดเจนกับคุณนะคะ เพราะว่าไพ่สองถ้วยมันขึ้นอ่ะ ผู้อ่านมองว่า คนคนนี้ ชอบคุณมานานแล้วนะ เป็น feel คนแอบชอบคุณได้นะ คุณต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แต่วันนี้ ผู้อ่านไพ่จะไม่เปิดไพ่ของคุณนะคะ จะไม่ดูความเป็นคุณ จะขอดูแค่คนที่รู้สึก เสียทรง เวลาที่ได้ยินชื่อคุณใครเอ่ยถึงคุณ ช่วงนี้คุณน่าจะฮอตนะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เพราะไม่งั้นคนคนนี้คงไม่ออกอาการ ด้วยความที่คนคนนี้วุฒิภาวะขนาดนี้ค่ะ ต้องวางตัวนะ ต่อให้คนคนนี้ไม่เป็นข้าราชการหรือไม่เป็น Emperor คนคนนี้ก็ต้องวางตัว ความเหมาะสม อะไรหลาย ๆ อย่าง คือมันจะเสียผู้ใหญ่ไงคะพูดตรงๆ เพราะตามหน้าไพ่มันก็ชัดเจน คนคนนี้ค่อนข้างสูงภูมิแล้ว คนคนนี้เป็นคนที่แบบ ผ่านโลกมาในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ถึงขั้นขนาดนี้นะคะ อาจจะยังดูดี คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองนะ เพราะว่าด้วยความที่ต้องดูไพ่ใบนี้นะคะ ด้วยความที่คนคนนี้ เป็นคิงเหรียญเนี่ย อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะคะ คือแบบว่า เป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพอะอายุมากก็จริงแต่ยังดูดี แต่งตัวดีดูแลตัวเองออกกำลังกาย ทานอาหารที่มันมีประโยชน์ คือไม่ปล่อยตัวเองให้มันโทรมไปตามวันเวลา ด้วยความที่คนคนนี้ค่อนข้างพร้อมในเรื่องของความมั่นคงอยู่แล้ว ฉะนั้นในเรื่องการดูแลตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก อยู่ที่คนคนนั้นจะใส่ใจมากน้อยแค่ไหน พลังงาน เป็นคนที่ดูแล้ว ให้ความมั่นคงกับคุณได้นะ แต่ประเด็นก็คือว่าคุณจะมีใจให้คนคนนี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่คนคนนี้รักคุณนะคะ ค่อนข้างรักคุณนะ รักเลยแหละไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ แต่ยังมีความรู้สึกลังเลแล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ เพราะอะไร เพราะคุณฮอตมาก อันนี้ไม่มีไพ่คุณนะ คุณจะต้องมีความเหนืออะไรสักอย่าง ซึ่งผู้อ่านไพ่ไม่เปิดไพ่คุณหรอกวันเนี้ย จะเปิดแค่คนที่ คือจะเปิดให้คุณรู้แค่ว่าพอคนคนนี้ได้ยินชื่อคุณ ออกอาการอะออกอาการจนคนข้างๆ คนที่อยู่ด้วยใกล้ๆอะรู้สึกได้ พยายาม keep เลยนะ พยายาม keep look สุดๆเลยนะ แต่มันก็ยังมีพิรุธอะอาจจะลุกออกไปเลยอะไรเงี้ย อาจจะกระแอมหรืออะไรก็ตามทำอะไรที่มันแบบดูแบบขัดจังหวะโบ๊ะบ้าค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่ทำ แต่พอใครพูดถึงคุณอย่างเงี้ย feel แบบ เออ คุณดูดีดูน่าสนใจนะ ช่วงนี้คุณก็โสดโน่นนี่นั่น ว่าจะลองจีบดูอะไรใดๆอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่ตัวเองเป็นคนมีหน้ามีตาด้วย จะทำอะไรจะ action จะออกตัวแรงมันก็ไม่เหมาะไม่ควร เพราะตัวเองก็ต้องวางตัว เดี๋ยวเด็กไม่เคารพเอาพูดง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีความห่างกับคนคนนี้เยอะ อาจจะถึง 20 ปีได้นะคะ แต่สมัยเนี้ยอายุอะไม่เกี่ยวละ มันอยู่ที่การดูแล body สุขภาพของแต่ละคน บางคนดูแลตัวเองดี ก็รูปร่างดีหน้าตาดูอ่อนกว่าวัย อาจจะไม่เป๊ะทุกสัดส่วน แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ดูดีทั้งคุณแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ประมาณนี้เลยค่ะ คุณมีคนที่สนใจที่มีโปรไฟล์ดีมาก ก็ไม่รู้ว่าชีวิตจริงของคุณจะประมาณนี้ไหมนะคะ ขอบคุณมากๆนะสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านไพ่นะคะ มีแรงใจในการทำคลิปลงช่องต่อไป ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกท่านทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ